ครับสวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เจอกันนะครับ ในเรื่อง จะมา แนะนำเรียนในเรื่องของการขับร้องประสานเสียงเบื้องต้นนะครับ ใน EP แรกนั้นเราได้ เรียนรู้กันไปแล้วในเรื่องของการประสานเสียงนะครับ ว่ามีกี่แบบนะครับแบบ มี ด้วยกันกี่แบบแล้วแนะนำกันแล้วนะครับแบบแรกที่ครูพาฝึกไปคือแบบบนครับ แบบดาวแบบบนนะครับที่ร้องโดรีมีมีรีโดนะครับตอนนี้ มาดูประสานเสียงนะครับ แบบต่อไปนะครับ อันนี้คือจะแนะนำเบื้องต้นเป็นประสานเสียงสี่แนวสั้นๆง่ายๆนะครับ โดยใช้เพลงช้าง นะครับเข้ามาใช้เพลงช้างเข้ามา เป็นแบบฝึกนักเรียน เพราะว่าสั้นแล้วก็ง่ายนักเรียนจะได้เข้าใจเมื่อเรียนเข้าใจเสร็จแล้วจะไปร้องเพลงที่ยากขึ้นก็จะง่ายขึ้นนะครับ มาดูนะครับมาดู นะครับในเพลงช้างนั้นมีอย่างนี้นะครับ อันนี้เพลงช้างนะครับ เป็นการขับร้องประสานเสียงสี่แนวง่ายๆ นะครับ แนวบนนะครับ แนวบนเรียกว่าแนวอัลโต้เสียงสูงนะครับ แนวกลางเทเนอร์นะครับ แล้วก็แนวล่างเป็นบาริโทนแล้วก็เบสนะครับนั่นคือผู้หญิง2แนวแล้วก็ชาย2แนวโดยแบ่งง่ายๆเรียนอย่างนี้นะครับ อันดับแรกเรียนมาดูเรื่องโน้ตนะครับเห็นไหมเห็นว่าโน้ต มี4ห้องเพลงนะครับ จังหวะโน้ต4 4ถ้า จะ ตามผังขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น ด้านล่างแนวที่3แนวที่4นี้จะเป็นกุญแจฟานะครับแต่ตัวนี้เพื่อสะดวกในการง่ายอ่านก็ง่ายนะครูเลยทำเป็นกุญแจซอลทั้งหมดนะครับ เรามาดูเรื่องของโน้ตกันก่อนนะครับ แนว1 2 3ในห้องแรก คือหยุดเครื่องหมายหยุดนั่นคือหยุด นะครับหยุดไป นะครับ ห้องที่2นะครับ แนว บาริโทนขึ้นมาห้องที่3แนวเทเนอร์ขึ้นมาแล้วห้องที่4แนว อัลโต้พอ ห้องที่5นะครับคือร้องพร้อมกัน นะครับถ้าง่ายๆนะครับก็คือตามลำดับเสียงครับก็จะเป็น แนว4ร้องมาก่อนช้าง4จังหวะ นะครับ ห้องที่2บาริโทนก็จะเป็นช้างเป็นเสียงมีนะครับ เบสนี้เป็นโดอันนี้นะครับห้องที่2เป็นมีห้องที่3เป็นซอนก็คือมา ช้าง พอห้องที่4นะครับเป็นแนวอัลโต้นะครับผู้หญิงก็ขึ้นมาเสียงสูงเลยโดสูง ช้างครับพูดง่ายก็คือช้าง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 นั่นเองครับพอห้องที่5ก็คือร้องพร้อมกันทั้ง นะครับ เบสนะครับบาริโทนเทเนอร์แล้วก็อัลโต้ นะครับอันนี้อธิบายโน้ตให้เราค้างเรียนดูโน้ตให้เข้าใจก่อนนะครับและนี่คือ ในโน้ตในนะครับ แผ่นแรกนะครับในหน้าที่1นะครับพอหน้าที่2ครับหน้าที่2นะครับหน้าที่2ก็จะเริ่มมาเป็นเนื้อเพลงแล้วครับเนื้อเพลงง่ายๆนะครับ โดยเอา มาเป็นท่อนๆนะครับ แนว บาริโทนแนวเบสมาก่อนก็จะเป็น ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า นะครับแนวเบสมาแล้วก็หยุดมานะครับหยุด2ห้องนะครับแนวบนก็หยุดตาม พอ ห้องที่นะครับ3 4ก็เป็นแนวที่3นะครับแนวบาริโทนก็มาช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า2ห้อง แล้ว ห้องต่อไปก็แนวที่2มานะครับแนวเทเนอร์มาช้าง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 นะครับ เสร็จแล้วก็จะ มาโน้ตใน หน้าที่3นะครับ น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะครับแล้วก็มาแนว อัลโต้แนวบนสุดก็เป็นช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า พอ เสร็จห้องที่3ห้องที่4ห้องที่5ก็จะเป็น ร้องเพลงช้างมาอีกเที่ยวหนึ่งนะครับแล้วแต่แนวนี้คือทุกแนวเลยทั้ง นะครับอัลโต้เทเนอร์แล้วก็บาริโทนแล้วก็เบสร้องพร้อมกันเลยนะครับจะได้เป็นช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะครับพอหน้าต่อไปเห็นไหมครับช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่างวงสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ตาหางยาวเป็นตัวดำตาหางยาวแล้วมาตัวขาวจบเสร็จแล้วก็จะย้อนไป นะครับย้อนไปนะครับนี่ที่ย้อนคือย้อนกลับมานี่อีก ช้าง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 หรือแล้วก็คือร้องเพลงช้างด้วยกัน2เที่ยวนั่นเองในตรงนี้ นะครับโดยแนว1 2นะครับจะเป็นเมโลดี้แนว3 4นะครับบาริโทนกับเบสก็จะเป็น ประสานเสียงนะครับครูทำง่ายๆนะครับแนวบนร้อง ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่างวงสองเขี้ยวไต่งวงเดียวว่างามีหูมีตาหางยาวส่วนแนว บาริโทนกับเบสก็เป็นช้าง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 มีหูมีตาหางยาวมารับตรงนี้ ในเบสเหมือนกันครับก็ไปลงเสียงเบสขึ้นด้วยกันเลยช้าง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 มีหูมีตาหางยาวคือร้องมาพร้อมกันแต่นะครับแนว3 4นะครับเป็นประสานแนว1 2เป็นเมโลดี้แต่เมโลดี้ก็มาคนละเนี่ยเสียงนี้นะครับเป็นประสานในตัวด้วย ประมาณนี้นักเรียนก็เล่นสลับไปนะครับอีกครั้งหนึ่งนั่นเองแล้วก็ข้ามมาตัวที่1เข้ามาตัวที่2ตาหางยาวแล้วก็จบ ครับในนี่คืออธิบายเรื่องของโน้ตนะครับ ครับเรื่องของโน้ตนะครับต่อไปนักเรียนก็นะครับมาฟังตามตัวอย่างที่ครูทำไว้นะครับอย่างครูไทยว่าเป็นยังไงแล้วก็จะมีโน้ตเป็นแนวแล้วนักเรียนก็ฝึกนะครับนักเรียนฝึกตามนะครับฝึกตามทีนี้ก็จะครับก็จะ ร้องได้เองเมื่อร้องเพลงนี้ได้นะครับเพลงอื่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพลงอื่นก็ไม่ใช่ปัญหาก็จะได้เอง ขอให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจฝึกฝนนะครับโดยแบ่งกลุ่มนะครับแบ่งกลุ่มเป็น4แนวก็คือครับ แบ่งกลุ่มมาอย่างละแนวอย่างละแนวอย่างต่ำก็4คนนั่นคือ4แนวนะครับหรือจะเอาทางเบสมากหน่อยถึงสูงนะครับน้อยหน่อยนะครับลดต่ำกันลงไปนะครับเดี๋ยว ก็ไปจัดกลุ่มแล้วก็ฝึกตามแบบฝึกนะครับเดี๋ยวจะสักครู่เดี๋ยวจะ ให้ ดูตามวีทัศน์นะครับผม
ช้าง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  ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า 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 ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวช้าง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 เขี้ยวใต้งวงช้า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 งมีหูมีตาหางยาวช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวช้าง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 เขี้ยวใต้งวงช้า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 งมีหูมีตาหางยาว